ช่วงนั้นก็สามปีที่แล้ว นะฮะทะเลาะกัน นะครับทะเลาะกันคือ คือมันยังไงล่ะมันเข้ามาใหม่ๆเราไม่รู้จักค่อยไม่สนิทกัน นะครับก็เป็นงาน ก็ทะเลาะบอกนี่แหละทะเลาะกันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ฟัง ผมก็มีเหตุผลของผมคือเรามาอยู่ในรั้วเดียวกันกว่าจะปรับความเข้าใจกัน นะครับ ก็ทะเลาะกันอยู่บ้านที่สิงห์ซึ่งผู้ใหญ่ยังยังไม่รู้ตอนนั้นมันก็เป็นพนักงาน ผมก็เป็นนักร้อง นะฮะ มันก็พูดไม่เข้าหูกันนี่แหละ นะฮะสไตล์ผู้หญิงกับผู้ชายนะมัน คือมันจมอ่ะจมไปปั๊บจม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  แล้วผมก็อ่าไม่พอใจมันถ้าเป็นยังคือเบาดูแท้สินะ มันก็ปะทะคารม นะฮะแล้วเราก็ดื่ม ดื่มด้วยวันนั้นนะครับ ก็ทะเลาะกันไปมันปั๊บปั๊บปั๊บไอ้แจ็คก็เลยเอามีดวาง วางไว้ต่อหน้าผม กับ กับปาย เอามีดวางไว้เลย อันนี้น่าเขาจะน่าจะเล่าแล้วหรอมั้งเอามีดวางปั๊บไอ้นุกก็อยู่ข้างๆเอามีดให้คนวางวางไว้ตรงกลาง คือฟันก็ฟันนะ ฟันก็ฟัน นะครับเป็นเรื่องราวของเพื่อนตั้งแต่สามปีที่แล้วคือมันเป็นการทะเลาะกันหนักมากคือปรับลงตุกปรับคือ ผมก็มาจากบ้านของผมมันก็มาจากบ้านของมันเนี่ย แล้วมันมีว่าเป็นใครอ่ะถึงถึงมาสั่งกูอย่างเงี้ย เนาะคือเราไม่เข้าใจไงเราไม่เข้าใจว่า เฮ้ยเป็นใครวะ ทำไมต้องมาสั่งกูอ่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมวะ ทำไมต้องมาสั่งกูทำไมต้องมาด่ากู ก็ในเมื่อเราเพิ่งรู้จักกันอย่างเงี้ย นะฮะทีนี้ไอ้แจ็คก็วางมีดวางมีดไว้ตรงกลาง นะฮะ บอกเอาฟันกันเลยบอกแจ็คว่านะฮะไอ้นุกก็ไม่พูดอะไรนะฮะคือกลัวไง คือตอนนั้นมันโมโหมาก ผมก็เลยตัดสินใจ กลับบ้าน คือไม่อยากทะเลาะไม่อยากมันบานปลาย คืออารมณ์ผู้หญิงอ่ะผมรู้อยู่แล้วมันมันไม่ลงหรอก นะฮะ คืออารมณ์ของผู้หญิงมันจะมันไม่เหมือนผู้ชายไง อันนี้ไม่ได้ว่ามันนะแต่คือตอนนั้นผมว่า กูก็เพิ่งเข้ามาค่ายกูก็เพิ่งมาทำงาน ถ้ากูฟันมันหรือกูทะเลาะกับกูตีมันเนี่ยปั๊บ กูได้ออกจากค่ายแน่นอนผู้ใหญ่มองกูไม่ดีผมก็เลยตัดสินใจ กลับบ้านเลยร้องไห้ กลับบ้านแบบร้องไห้ฝนตกด้วยหรือเปล่าวันนั้นก็จำไม่ได้ นะฮะ กลับไปบ้านร้องไห้คือแบบ เหลือใจอ่ะเข้าใจป่ะ ศูนย์น่ะแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียวคลิกไอสีแดง นะฮะ ขี่มอไซค์กลับบ้านคนเดียวร้องไห้ ศูนย์ ศูนย์ครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็บอกหนูศูนย์ครับแต่เฮ็ดยังบ่ได้ สุดท้ายก็ มานั่งปรับความเข้าใจกันนะครับว่า ก็ขอโทษกันว่าคำขอโทษมันเป็นการยก ยกอ่า อะไรออกจากภูเขานะ ยกความบาดหมางคือ ผมก็ร้องไห้เลยผมร้องไห้แบบศูนย์นะเข้าใจปะ คำว่าเหลือใจนะ นะ พี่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 เข้าใจคำว่าเหลือใจไหม กำปั้นนี่ยุตนานี่ป๊กเนี่ยใส่หน้านี่ปั้วเนี่ยปั้วชาย แค่นิดเดียวเนี่ย นะฮะไปแล้วไปนี่แตกแล้ว แค่หมัดเดียว แต่ผมไม่ทำผมตัดสินใจ คือวันนั้นย่างเนื้อย่างอะไรผมนุก กลับคนเนื้อบอยู่แล้ว นะฮะ บอยู่แล้ว เดี๋ยวขอไปสงบสติอารมณ์อยู่บ้าน นะครับผมก็เลยกลับบ้านไปร้องไห้ขี่มอไซค์ร้องไห้คือมันเหลือใจ เหลือใจว่า เฮ้ย ทำไม เราถึงทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างงี้วะ ทำไมได้ถามว่าทำไมทำไมเฮ้ยแต่มึงดีแล้วนะที่มึงไม่ทำคิดคุยกับตัวเอง แต่ว่ามึงดีแล้วที่มึงไม่ทำถ้ามึงทำ อ่าอนาคตมึงจบแน่นอนดีแล้วที่มึงคิดได้แบบเนี้ย ทีนี้ก็ร้องไห้ออกมา ฝนตก ร้องไห้กลับบ้าน นะครับ ร้องไห้กลับบ้านคือร้องแบบร้องโฮเลยไม่ใช่ร้องแบบน้ำตา คือร้องแบบ เงี้ย ดีแล้วมึงทำแบบนี้มันดีแล้วพอกลับบ้านมาก็มาวันต่อมาก็มาปรึกษาหารือกันว่าทำไมถึงอันเนี้ย ก็เลยลดอีโก้ของแต่ละคนลง คำว่าอีโก้อีโก้ก็คือเป็นสิ่งที่มันติดตัวของคนแต่ละคนคือ คิดว่าจะของคัก นะฮะ คิดว่าจะของคักคือคิดว่าตัวเองเดินมาด้วยตัวเองนะ คนมันจะคิดแบบเนี้ยนะฮะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบเนี้ยนะฮะปายมันก็อาจจะเป็นคนที่คิดแบบนี้เหมือนกัน ในยุคนั้นนะครับ เราคิดว่าเรามาจาก ถูกพ่อแม่แม่เราเลี้ยงมาดีอะ เราอยู่กับพ่อแม่ของเราเราอยู่กับ เราเกิดในสังคมของเราเราเดินทางมาด้วยตัวเองเราไม่ได้บอกมันไปรับอย่างเงี้ย ในสามปีมันก็เลยมีอีโก้แล้วก็เลยถอยคนละก้าว ถอยคนละก้าวออกมาปั๊บถอยคนละก้าวถอยคนละก้าว สุดท้ายก็ไม่มีทะเลาะกันเลยหลังจากนั้น นะฮะให้เกียรติยิ่งสนิทยิ่งให้เกียรติกันทีเนี้ย นะฮะ คือถ้าวันนั้นผมตัดสินใจนี่ ต่อยหน้ามัน นะฮะต่อยหน้าไปก็คง อ่าผมก็หมดอนาคตเลยเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาค่าย นะฮะ นะครับผมคิดว่านะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจกลับบ้านเลยนะฮะคืออารมณ์ผู้ชายอ่ะ มันใจร้อนอยู่แล้วนะครับมันไม่เหมือนผู้หญิงนะที่จะมาด่ากันด่ากันนี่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 คือผู้ชายมันไม่ได้พูดมากนะมันต่อยเลยถ้ามันจะต่อยจริงๆ นะครับถ้ามันจะตีกันนี่ลีเนี่ยมันตีแล้วมันไม่ได้พูดเหมือนผู้หญิงนะ มันจะไม่พูดว่า สาวอันนั่นสาวอันนี้มันไม่ได้พูด อ่าต่อล้อต่อเถียงกันยาวนะ แต่ มันก็ หนึ่งคือ ช่วงหน้านะคือ หน้าพ่อกับแม่ลอยมา อย่าอย่าอย่าเด็ดขาดมันจะมีบักดำกับบักขาวนี่อยู่ในหัวสมองเนี่ย ตีมันเลย มันหยามมึงนี่บักดำว่า นะฮะบักดำดำในหัวสมองนี่ว่าตีมันเลย มันหยามมึง เข้ามาได้เข้ากับมาด้วยตัวเองเข้าบ่ได้มีไผ มันสิมาบังคับมึงบ่ได้บักดำว่าแต่บักขาวว่าอย่าทำ อนาคตหมดแน่นอนถ้าทำ เพิ่งเข้ามาอยู่ค่าย มีอะไรก็ค่อยคุยกัน ส่วนบักดำ มึงอย่าไปเชื่อบักขาว มึงตีมันเลย นะมึงตีมัน อย่างเงี้ย แต่สุดท้ายบักขาวชนะ นะฮะ บักขาวชนะผมก็เลย มีมีโมเมนต์กับมันเท่าทุกวันนี้แหละ นะครับ มันก็ยังเป็นเรื่องแซวๆกันตลกตลกนะฮะ พอย้อนกลับไปพออายุเท่านี้ ปีนี้ผมอายุจะยี่สิบเจ็ดแล้วเดือนเมษา ผมก็เลยกลับไปโมเมนต์ มันน่ามันน่ารักจริงๆไม่ต้องห่วงไหม เวลานั่ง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 คุยด้วยกันงานนั้น มาคุยใกล้เตียงเลยเจีย นะฮะก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างผมกับปาย ก็มัน มันก็เคยมันก็ไปมาหยอกบ้อกันตะลุหัวมวนนะครับปัจจุบันก็ก็จะแซวกันในกลุ่มนะฮะ ก็เป็นโมเมนต์กว่าจะเป็น แก๊งคำหวานมันก็เนาะ เราก็ต่างต่างพ่อแม่ต่างครอบครัวต่างอะไรเนาะ เราก็ไม่รู้ภูมิฐานของแต่ละครอบครัวมาเป็นมาเป็นยังไง นะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าเราจะจับกลุ่ม กว่าเราจะ อ่า มีทุกวันนี้แก๊งเนี่ย คือยากมาก นะฮะเราต้อง อ่าสร้างความเข้าใจกันนะฮะหนึ่งคือให้ใจกันมากๆนะครับมันไม่ใช่คนแค่คนสองสามคนมันเป็นห้าหกเจ็ดคนที่อยู่ด้วยกันนะฮะในในส่วนของพวกผมนะแต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นผมไม่รักนะไม่ใช่ว่าเอาแค่กลุ่มผมตัว ไม่ใช่ว่าผมเอาแค่กลุ่มของผมนะ ผมก็รักทุกคนในค่ายนะครับแต่โมเมนต์ที่มันอยู่ด้วยกันมันก็ อ่ามันก็ ต้องใส่ใจกันเยอะมากเยอะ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 กว่าคนอื่น นะฮะ มันก็เป็นแบบนี้ เป็นพระเอก เอ็ม วี เลยครับพี่น้องครับแม่ ให้ครับแล้วศูนย์เนาะเฮ็ดหยังบ่ได้แม่ เฮ็ดหยังบ่ได้ก็แย่ ศูนย์จนไห้อะคิดว่าแบบ ศูนย์นะได้มื้อนั้น คือเป็นวัยรุ่นกำลังอารมณ์ร้อนไง ยี่สิบต้นๆเนี่ย อ่าผมก็จะจะประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามกำลัง เป็นวัยรุ่นที่หัวร้อนเลยกำลังร้อนวิชาเลย จบใหม่ๆ จบมหาวิทยาลัยใหม่ๆนะฮะกำลังหัวกำลังร้อนเลย กำลังวิชากำลังแก่กล้านะฮะ แต่มาคิดดูอีกทีคือเหมือนสุภาษิตที่เขาว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม นะฮะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามมันยังใช้ได้ทุกวันนี้ นะครับ ก็ เพราะมีอีโก้นั่นแหละมันถึงทำให้เราอยู่ร่วมสังคมไม่ได้แต่พอเราลดปั๊บ นะครับ พอลดปั๊บให้เกียรติให้เกียรติทุกคน นะฮะให้เกียรติทุกคนในค่ายให้เกียรติ อ่า ให้เกียรติ ให้เกียรติคนขับรถให้เกียรติแม่บ้าน